บางพัดบางโพบุคโลบางซ่อนสะพานพุทธสะพานมอญสะพานดำสะพานขาวสงีลาดยาผมครับ
อาไทยครับอาไทย
อาไทยเป็นคนขับที่เหลืออยู่ใบนะ
ครับ ครับ
ครับ
ให้ได้8แล้วชนะเลย
เรื่องไปนู่นไปนี่ต่างๆน้องผมรู้เยอะไปไหนมามั่งนะ
ลังสิตดอนเมืองสะพานเหลือสะพานใหม่บางเขนเกียรติกายสะพานควายบางโคบางพัดบางโพบุคโลบางซ่อนสะพานพุทธสะพานมอญสะพานดำสะพานขาวสงีลาดยาถนนตกท่าเตียนวงเวียนเล็กใหญ่สาทรใต้เนี่ยบางพีบางเดือบางยี่เรือบางยี่ขันบางมดบางชันบางแคสนามมะอ่อนนุชธนบุรีบางกะดีป่าครับปิ่นเกล้าเช้านุชสาวรีชัย
เออ
แล้วไปรถอะไรบ้างไปรถอะไรบ้าง
รถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอไซค์ฮุนไดเปอร์เช่เปโรวีโก้โตต้าฟอร์จูเนอร์แลนด์ซูกินี่ติตี้แคมรี่ดีน่าวอนโวสมิโลไททันซีเนียนิสซานอนฮอนด้า BMW มิตซูซูบารุ
เยี่ยมเลย
จังหวัดไปจังหวัดไป
อยุธยาบาชีลพบุรีเชียงรายหาดใหญ่สงขลาประดังเบซาสมิลาภูเก็ตร้อยเอ็ดกาญจนบุรีสตูลปันเรือปันเรือ
ไอ้กวางตายแล้ว
อย่าไปทำน้องอย่างนั้นไปกับใครบ้างคะ
แม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางแม่สะอางพิจิตรแม่ชิดเมืองจันทร์แม่จรัญเพชรบูรณ์แม่จรูนสงขลาแม่อุหงาหนองคายแม่ละไมเมืองแพร่และก็แม่ผมด้วยฮะ
นี่ไม่ได้ธรรมดานะ
ยังใช่ไหม
ถ้ารถไม่ได้ปุ๊บอ่ะมีเรือไหม
เรือไม่เคยนั่งไม่เคยนั่ง
อยู่ดีๆก็ไม่เคยนั่ง
เมาเรือ